กลับมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ ระหว่าง ทีมสุทัศน์ผ้าม่านบีอยู่ในชุดเสื้อสีส้ม กับทีมรุ่งกระจก สีฟ้าครึ่งเวลาแรก เสมอกันอยู่ครับ1-1ครับ อานนท์เปิดให้ประพจน์สมภักดีครับประพจน์ ให้กับหมายเลข9หมายเลข9หมายเลข9สุทธิชัยพิมพ์ดีครับ โสธรเจอเอ้าโดนดักมาได้ครับโสธรบุญมาครับจังหวะโต้กลับวางมีใจไม่ทะลุครับแม่ ก็เล่นตามสูตรเล่นเร็วครับคิดเร็วทำเร็วครับ จังหวะแรงไปนิดเดียวครับบอลแรงไปนิดนึง บางไว้ดีครับกองหลัง เนี่ยลุ่งกระจกมาที่ประพจน์เคาะคืนหลังมา ที่หมายเลข7ครับหมายเลข7นี่ครับกฤษดาฟักศรีกฤษดาฟักศรี ฟักศรีหรือฟักศรีโอ้โหประตูสุดยอดมากตรงนี้ คนยิงก็ยอดเยี่ยมนะแต่ประตูสุดยอดมากครับตรงนี้ จิรพงศ์ศรีสุขสดครับ อานนท์ สวัสดออกมาได้ไหม ลูกมาถึงผู้สาวโตของทั้งฝั่ง ลูกกระจกครับ ไหลบอลมาให้กับประพจน์สมภักดีครับ ประพจน์ โอ้โห ฟาว ประพจน์เล่นมาให้กับกฤษดา โดนสกัดออกไป อานนท์ม่วงทองเล่นเร็วมาให้ ประพจน์อานนท์เคาะคืนมาประพจน์อ้าวเกี่ยวออกเฉยเลยครับ จะเกี่ยวพลิกไม่ได้ครับ สุทัศน์พลาดเหมือนกัน ประพจน์ให้อานนท์ม่วงทองครับ อานนท์ตวัดไม่เข้าครับตรงนี้ ลงมาถึง หมายเลข6ครับลูก6นี่ ณัฐวุฒิบุญรักษาโอ้โสธรตวัดไม่โดนครับ แต่ยังได้บอลอยู่ครับสุทัศน์ผ้าม่านบี ณัฐวุฒิบุญรักษาคืนหลังให้โสธรบุญมามาที่โสธรอีกที โสธรทำไงสับขาหลอก โสธรมาให้ณัฐวุฒิบุญรักษาครับมาที่โสธรบุญมา ออกไปทางซ้ายตวัดข้ามฟากมาปุ๊บโอ้ออกไปครับตรงนี้ไม่ถึงครับ ลุงกระจกได้บอลครับ หมายเลข9ครับสุทธิชัยพิมพ์ดี ให้กับปีดาสาคุณ ปีดามาที่กฤษดาฟักศรี สุทธิชัยพิมพ์ดีโอ้โหยิงโอ้โหตรงนี้อานนท์ โลบหน้ากับปากจมูก เอามือผู้สาวประตูแล้วครับ ผู้สาวประตูนี่จะจับบอลได้ไม่เกิน4 วิฮะ โอ้โห ฟาวก่อน ฟาวอานนท์เอาลงไปทำฟาวสุทัศน์พม่าเล่นเร็วที่โสธรบุญมา โสธรจ่ายทะลุมาให้กับหมายเลข6ครับณัฐวุฒิโอ้โห ติดแบบผู้สาวโตแล้วมาให้อานนท์ตวัดเปิดติดครับติดโสธรบุญมา เกือบไปเหมือนกัน ศรีโยธินลานวัฒน์ตกเอฟซีเตรียมตัวเลยนะครับ ศรีโยธินรับใบส่งและชื่อแล้วเขียนชื่อนามสกุลใส่เบอร์ อ๋อมาได้ครับอานนท์ม่วงทอง อานนท์ไหลสวยครับตรงนี้น้ำหนักและทิศทางพอดียิงโอ้โห ไม่เหลือเลยครับตรงนี้ สวยงามมากครับ จากอานนท์ม่วงทองให้กฤษดาฟักศรี 2-1 นะครับทีมลูกกระจกขึ้นนำอีก โสธรบุญมา ปรีดาสาคุณแหวกวงล้อมมาได้ จ่ายทะลุมาให้กับหมายเลข9ไซก้อยโอ้โหลูกนี้ สุทธิชัยพิมพ์ดี โอ้โหลูกนี้เข้ามือผู้สาวโตครับ วางเปิดมาให้กับอานนท์ม่วงทองโอ้โห วางบอลได้เปรียบมาก จ่ายไม่ทะลุครับติดครับ มาอีกแล้วหมายเลข5ณัฐพลคุดน้อยณัฐพลไปไม่ได้ครับ สามารถผมตีนลงมา ปากไป โสธรบังไว้ได้ครับโสธรบุญมา คุณตัดสินให้ทางฝั่ง ทีม ลูกกระจกได้ครับมาที่สามารถยิงไกลครับเสร็จ โอ้โหณัฐวุฒิบุญรักษาครับมาลูกกระจอกไปถึงอานนท์ม่วงทองครับสามารถ ล็อกเข้าขวา อานนท์ ปรีดาสาคุณเข้ามาชมไม่ได้ครับ ลูกกระชอกมา สุทัศน์ผ้าม่านบีอ้าวณัฐวุฒิบุญรักษาเข้ามาแล้ว6ณัฐวุฒิทำไง ออกมาให้กับ ณัฐพลพุทธน้อยออกมาทางซ้าย ให้กับหมายเลข3หมายเลข9ได้บอลครับลูกกระจก เอาไม่อยู่ครับลูกนี้ สุทธิชัยพิมพ์ดีครับ มาที่ณัฐวุฒิบุญรักษาครับณัฐวุฒิเคาะออกซ้ายไป เปิดมาติดอานนท์ม่วงทองครับ โอ้ไกลครับตรงนี้ คู่ต่อไปเตรียมตัวลงสนามเลยครับศรีโยธินกับลานวัฒน์ตก FC ขอรายชื่อด้วยทั้งสองทีมนะครับเขียนชื่อเสร็จแล้วศรีโยธินกับลานไม้ตก FC ลูกกระจกสีฟ้ายังนำอยู่ครับ2-1สุทัศน์ผ้าม่านบีนัดแรกครับ ยังมีโอกาสทั้งคู่ครับ ไปได้ไหม ยิงโอ้โหข้ามคานครับตรงนี้หมายเลข8กอบกิจกอบสาริกรครับ จังหวะโต้ครับปีดาโอ้โหตัวมองตัวเติมไม่ทันแล้วครับ เดี๋ยวเกมใหม่ครับ กอบกิจกอบสาริกร กอบกิจกระแทกไปออกขวามาให้กับหมายเลข3โอ้หมายเลข3ไม่ได้ใส่เบอร์มา เขียนชื่อให้ครบคนเลยครับ สามารถพรมจีน ปรีดาสาคุณปรีดาทำไง ปรีดามาที่ประพจน์สมภักดีครับ ประพจน์ให้ปรีดาสาคุณ บอลออก กอบกิจเข้ากลางมา ให้กับ อานนท์ต้มสมบูรณ์ครับ ครึ่งทางครึ่งหลังแล้วครับ ยังนำอยู่ครับลูกกระจกสีฟ้า2-1ครับ ประพจน์ ปรีดา ยังได้บอลอยู่ไหม เล่นเร็วเลยครับลูกนี้ จังหวะโต้ของสุทัศน์ผ้าม่าน ณัฐพลพุทธน้อยณัฐพลได้บอลหมายเลข5ณัฐพลพุทธน้อย ยังให้ใครไม่ได้ออกซ้ายไป ให้กับกอบกิจปรีดาจิ้มเร็วมาอานนท์ม่วงทอง มองตัวตามนะ มาให้ประพจน์สมภักดีครับ ประพจน์คืนให้อานนท์ อานนท์เปลี่ยนออกซ้ายมาให้ประพจน์สมภักดีครับ ประพจน์ไปได้ไหม ประพจน์สมภักดี คู่ต่อไปลานไม้ตก FC กับศรีโยธินเตรียมตัวเลยครับไปส่งรายชื่อสองทีมขอด้วย ศรีโยธินกับลานไม้ตก FC สามารถพรมจีนครับยิงไกลครับโอ้โห เข้าหน้าต่างครับ สุทัศน์พามามาที่หมายเลข3ครับ มาให้กับกอบกิจกอบสาริกรครับ กอบกิจไปได้ไหม โอ้ยิงไม่ตรงกรอบครับกอบกิจกอบสาริกร ประพจน์ปีดายิงฉีดยาไทก้อยโอ้โหเฉียวไปนิดเดียวครับมา เกือบไปครับ อย่างนั้นเลยครับสีฟ้าลูกกระจก2-1ครับ เพิ่งจะนัดแรกของผ้าม่านครับสีส้มเพิ่งจะเป็นนัดแรกลูกกระจกนัดที่2ครับ โอ้โหโดนลุม2ไปไม่ได้ครับ เดินสั้นมาครับสุทัศน์ผ้าม่าน ยิงไกลครับมาติดหมายเลข9สุทธิชัยพิมพ์ดีครับ ยังได้อยู่ครับสุทัศน์ผ้าม่านมาให้กับหมายเลข4ครับ อานุภาพไทยเทเวศ ติดว่าเป็นลูกอะไรเอ่ย ฟรีคิกของสุทัศน์ผ้าม่านบีครับ โอ้ยิงมาติดกองหลังสามารถพรมจีนของลูกกระจกครับ ปล่อยออกครับตรงนี้ หมายเลข9ครับพิทักษ์กมุลชาติ ศรีโยธินลานดอกไม้ตก FC คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับ ขอรายชื่อทั้งสองทีมด้วย
สั่งสองใบ
อานนท์พลิกได้ไหมอ้าวโดน ผู้ที่เราเป็นการฟาวก่อนที่จะเล่นลูก ใกล้ถึงช่วงท้ายเกมนะครับครึ่งเวลาหลัง สามารถคมจีนลูกกระจกเปิดมา ถึงมือผู้สาวตัวครับจิรพงศ์ศรีสุขสด เปิดมาให้กับ กอบกิจ ไม่ผ่านสามารถ ผู้ตัดสินบอกมีการฟาวล์ ถ้าฟาวล์ครั้งที่6เสียจุดโทษที่2ครับ ผู้ตัดสิน วิโรจน์จากพิษณุโลกเตือนผู้เล่น บางพลิกได้ไหม บังไม่ได้ครับตรงนี้ประพจน์ บางเราออกบอลออกมาได้ด้วยโอ้โห ออก สุทัศน์พม่านบี อยู่ในให้พิหมายเลข 9ก็พิทักษ์กมุชชาติ โสธรโอ้โหแปลนั้นดาบสองก็ตามมาได้ไหมแถวสองโอ้โหลูกนี้ไม่ได้ บุญมีแต่กองหลังบังครับ โอ้โห กระหน่ำเป็นชุดนะครับชุดนี้ของสุทัศน์พม่านบีครับ ยิงโอ้โหชนคานครับเกิดวันอังคารครับ ยิงไปชนคาน โสธรบุญมา เกมยังลุ้นระทึกบีบหัวใจกองเชียร์ทั้งสองฝั่งอยู่ครับ ลุงกระจกนำอยู่ 2-1 ครับสีฟ้า โอ้สามารถยิงติดบล็อก พัดผู้เล่นออก ผู้ตัดสิน ให้เป็นลูกเตะมุมของลุงกระจก โดยหมายเลข 9ครับสุทธิชัยพิมพ์ดี ปรีดาสาคุณบัง ธีรพงศ์ศรีสุขสดคว้างบอลเปิดมาถึงมือผู้สาวโตครับขอตัวคว้างเปิดมาให้ปีดาเอาบอลลง 2-1ไม่ได้ครับเกี่ยวให้หมายเลข 9ครับโอ้ปีดาสาคุณยิงโอ้โหลูกนี้กระชอกประตู หลบมาถึงสรายุทธภูลทวีครับ โอ้โห หมดเวลาพอดีเลยครับ นักกีฬาเข้าใจกัน ก็เป็นอันว่าทีมลูกกระจกครับชนะเป็นแมตช์ที่2ติดต่อกันครับ2-1สำหรับสุทัศน์พม่านดีก็ยังมีโอกาสอีกนัดนึงครับ คู่ต่อไปครับลานดอกไม้ตกเพชรซีกับศรีโยธินขอไปส่งรายชื่อด้วย ผู้ตัดสินก็เรียกนักกีฬามาสัมผัสไม้สัมผัสมือกันในเกมเราคือคู่แข่งนอกสนามเราคือเพื่อน
ไปที่สองคนละ ไปไหม ไปใครวะ นี่เหมา สาว แล้วไหนไม่รู้ 31หลังว่าต่อ เก่าแล้วหลังต่อ
แหมเล่นเป็นบอลใหญ่เลย เอาฟาวอย่างเดียวเลย โอ้ วิ่งชนจะเอาฟาวอย่างเดียวเลย